สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อ กับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้คุณตาก็พามาชม ต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย นี่คือต้นออมเงินไม้มงคล ซึ่งเป็นต้นไม้มงคลที่หลายๆคนอยากได้เอามาปลูก เห็นบ่นี่ นี่ใบของเขา สีของเขาคล้ายๆเงินนะท่านผู้ชมเอ้ย เป็นไม้มงคลปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่น เฮ็ดให้ คล้ายๆกับว่า จะมีเงินออมเงินออมทองเข้ามานะ อันนี้คือคุณลักษณะของต้นออมเงิน แล้วก็ยังมี หลายๆออมอีก ยังมีออมทอง ออมเงินออมทอง แล้วก็ออมนาคนะ แต่ตัวนี้คือออมเงิน เป็นต้นไม้ประดับสวยงามด้วย นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้ว แล้วก็ยังเป็นไม้ฟอกอากาศ คุณตาวิถีไทย ไม้ฟอกอากาศนี้คือยังไงเพิ่นว่า ไม้ฟอกอากาศก็คือไม้ที่คายออกซิเจน ต้นไม้ที่คายออกซิเจนออก ทำให้รู้สึกสดชื่น เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆเขานะ ทำให้เรารู้สึกสดชื่น นี่แหละเขาถึงเรียกว่าต้นออมเงิน เห็นบ่ นอกจากนั้นคุณครู ยังเอาไปบูรณาการกับการเรียนการสอนในห้องเรียนด้วยนะ เวลาที่ คุณครูเพิ่นสอนนี่ เอาละนักเรียน 1 ชั่วโมงถัดจากนี้ไปครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นออมเงิน เห็นไหมนี่ ต้นออมเงิน เข้าไปถึงรั้วมหาลัย นิสิตนักศึกษา พวกเธอไปสืบค้นดูสิ ต้นออมเงินนี่แท้จริงแล้ว เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหนกันแน่นะ เสร็จแล้วก็เอามาพรีเซนต์หน้าชั้นเรียน ใครที่ได้คะแนนนะ ใครที่ได้ข้อมูลละเอียดถูกต้อง ก็จะได้คะแนนตามเนื้อหา อาจารย์ก็จะให้คะแนนตามเนื้อหานะ เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกได้ไหม คุณตาวิถีไทยต้นออมเงินนี่ได้นะ เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึก เอาไปจำหน่ายนะ หลายคนปลูกไว้เพื่อขาย ดีนักแล เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะ ต้นออมเงินนี่ เวลาที่เราไปถามในร้านค้า เถ้าแก่ มีต้นออมเงินไหม มีนะ เขาสิบอกว่ามี เพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ ต้นไม้เศรษฐกิจอีกสายพันธุ์หนึ่ง เอาละ สำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับกะขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นกะขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกะญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และกะสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ ออมเงิน ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึกครับท่านผู้ชม